สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับฟิลลิปพิชิตการลงทุนนะคะ ประจำสัปดาห์ในครั้งนี้เนี่ยมอง outlook ในช่วงก่อนสงกรานต์นะคะ ระหว่างวันที่ แปด จนถึง สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะ ก็ในเรื่องของปัจจัยแวดล้อมตลาดเนี่ยคงไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปมากนะคะ ปัจจัยภายในเน้นเรื่องการเมืองเป็นหลักนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของการชุมนุมที่คาดว่าจะเข้มข้นขึ้นภายหลังสงกรานต์นะคะ ที่มองแบบนั้นเนี่ยเพราะว่าในเรื่องของการตัดสินคดีความของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยเป็นที่จับจ้องของเอ่อนักลงทุนค่อนข้างเยอะนะคะ ว่าเอ่อสุดท้ายแล้วศาลรัฐธรรมนูญจะตัดสินเกี่ยวข้องกับสถานภาพตำแหน่งของนายกรัฐมนตรีเอ่อแล้วก็รวมไปถึงครม.รักษาการเนี่ยว่าจะยังคงอยู่หรือไม่นะคะ ด้วยเรื่องของเอ่อการโยกย้ายตัวคุณถวิลเปลี่ยนศรีนะคะ ซึ่งก็คาดว่าน่าจะเอ่อเห็นผลกันได้ภายหลังช่วงสงกรานต์ไปแล้วนะคะ แล้วก็ที่เป็นที่น่ากังวลก็คือเรื่องเอ่อ response หรือว่าการตอบรับจากทางฝั่งที่สนับสนุนรัฐบาลนะคะ ถ้าเอ่อมีเปอร์เซ็นต์ความเป็นไปได้ว่าเอ่อจะออกมาแล้วจะทำให้เกิดว่าสถานภาพของนายกเนี่ยจะต้องเอ่อหลุดออกไปนะคะ ก็จะทำให้เกิดสุญญากาศขึ้นหรือไม่ แล้วเอ่อพวกกลุ่มนปชที่ทำการชุมนุมอยู่ตอนนี้เนี่ยจะมี movement อย่างไรใน step ต่อไปนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยตลาดอาจจะมีความกังวล อย่างไรก็ตามเนี่ยในรอบสัปดาห์นี้เนี่ยก็คิดว่าเอ่อยังยังไม่น่าจะถึงจุดเดือดของสถานการณ์นะคะ แต่ว่าเป็นจุดที่ต้อง cautious ก็คือต้องมีความระมัดระวังอยู่ตลอดเวลานะคะ ว่าเหตุการณ์ต่างๆมันอาจจะเกิดขึ้นได้ ในส่วนของปัจจัยภายนอกก็เน้นเรื่องของข้อมูลเศรษฐกิจนะคะ ในรอบสัปดาห์นี้เนี่ยจะมีรายงานการประชุมของการประชุมเฟดในครั้งก่อนที่ประชุมไปเมื่อวันที่ สิบแปด ถึง สิบเก้า มีนาคมนะคะ ซึ่งในครั้งนั้นการประชุมเนี่ย เอ่อ ก็ค่อนข้างสร้างเซอร์ไพรส์ให้กับ ตลาดพอสมควรที่มีการกล่าวถึงในเรื่องของการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยที่อยู่ต่ำใกล้ระดับศูนย์เนี่ยอาจจะเร็วกว่าคาดนะคะ ก็คาดการณ์กันเป็นประมาณกลางปี สองพันสิบห้า นะคะ ตรงนั้นก็คงคงมีคนจับจ้องดูรายละเอียดจาก statement หรือว่า minute การประชุมนะคะ ที่จะออกมาในวันที่ สิบ เมษายนนะคะ ว่าในการประชุมครั้งนั้นเนี่ยความเห็นของแต่ละฝ่ายเป็นอย่างไรนะคะ ตัวข้อมูลเศรษฐกิจที่ support ตัวไอเดียแบบนี้เนี่ยมีความแข็งแกร่งมากพอสำหรับตัวข้อมูลเศรษฐกิจของสหรัฐมากพอหรือยังนะคะ แต่ในความเห็นของเราเองเราก็ยังมองว่าข้อมูลเศรษฐกิจในระยะหลังของสหรัฐที่ออกมาเนี่ยก็ไม่ได้เป็นการสะท้อนภาพความแข็งแกร่งของการฟื้นตัวอย่างอย่างมากนะคะ เพราะฉะนั้นก็คิดว่าน่าจะยังไม่ถึงขั้นที่จะต้อง aggressive ในการรีบขึ้นปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยไปอย่างรวดเร็วนะคะ เพราะฉะนั้นนักลงทุนเนี่ยอาจจะจับตาดูข้อมูลทางด้านเศรษฐกิจ แล้วก็น่าจะมีผลในระยะสั้นสำหรับการออกมาดีกว่าคาดหรือว่าแย่กว่าคาดนะคะ ในระหว่างนี้มากกว่านะคะ มากกว่าที่จะเป็นผลสะท้อนเรื่องของมุมมองในระยะยาวนะคะ ในแง่ของ ข้อมูลเศรษฐกิจที่สำคัญอีกฟากหนึ่งก็คงหนีไม่พ้นเรื่องของจีนนะคะ ทางการจีนต้องบอกว่าในช่วงนี้เนี่ยการ ข้อมูลเศรษฐกิจต่างๆที่ออกมาของจีนเนี่ยมีผลต่อ เซนติเมนต์การลงทุนในระยะสั้นมากพอสมควรนะคะ เพราะว่าที่ออกมาส่วนใหญ่ก็จะออกมาค่อนข้างที่จะยัง mix อยู่นะคะ บางตัวดีกว่าคาด บางตัวแย่กว่าคาดนะคะ แต่ว่าภาพโดยรวมแล้วเนี่ยก็พอจะมองเห็นภาพเรื่องของการชะลอตัวทางด้านเศรษฐกิจของจีนอยู่พอสมควรทีเดียวนะคะ ตลาดเนี่ยตอบรับข่าวในเชิง negative เกี่ยวกับการ slow growth ของจีนไปพอสมควรแล้วนะคะ ตอนนี้เริ่มมีความคาดหวังเล็กๆในเรื่องของการออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจระลอกใหม่นะคะ ถ้าตัวเศรษฐกิจเนี่ยค่อนข้างออกมาย่ำแย่นะคะ ตรงนั้นก็อาจจะเป็นปัจจัยเข้ามาสร้างความผันผวนให้กับตลาดในระยะสั้นนะคะ ก็จะเป็น สองสาม factor ที่ดูค่อนข้างสำคัญนะคะสำหรับนักลงทุนที่จะต้องจับตามองนะคะสำหรับการเทรดในกรอบ ช่วงสั้นเนี่ยเรามองว่าคงอยู่ในสภาพเดิมคือเทรดในกรอบค่อนข้างแคบ upside เรายังมองจำกัดนะคะ เพราะว่าถึงแม้ว่าสถานการณ์ยังไม่ถึงจุด peak ทางด้านการเมืองภายใน แต่ว่า กำลังรอจุด peak ที่จะเกิดขึ้นช่วงหลังสงกรานต์นะคะ คิดว่าการปรับเพิ่มขึ้นไปของตลาดเนี่ยยังไม่น่าใช่จุดที่ควรจะเข้าไปไล่ราคาเวลาปรับขึ้นนะคะ น่าจะยังคงเป็นช่วงการทยอยขายลดความเสี่ยงลงไปมากกว่านะคะ เรามอง upside ในสัปดาห์หน้านะคะ อยู่ที่ประมาณในสัปดาห์นี้นะคะ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ ถึง หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบหก จุดนะคะ ในส่วนของ downside เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ จุดนะคะสำหรับหุ้นที่มองว่าน่าน่าสนใจสำหรับการเทรดในระยะสั้นนะคะ เราก็มองธีมเรื่องของ Summer Holiday เป็นหลักนะคะ เนื่องจากว่าเรากำลังก้าวเข้าสู่ช่วงที่จะมีวันหยุดยาวต่อเนื่องกันหลายวันนะคะ มีการปิดภาคเรียนฤดูร้อนด้วยนะคะ ตรงนั้นก็คิดว่าจะมีหุ้นบางตัวที่น่าจะ benefit ต่อสถานการณ์แบบนี้อยู่นะคะ เพราะฉะนั้นที่เราพิกขึ้นมาสามตัวนะคะ ตัวแรกเลยเราเลือกตัวเซ็นทรัลพัฒนานะคะ คือตัว ซี พี เอ็น นะคะ ตัวนี้เนี่ยค่อนข้างจะ benefit หลังจากที่การชุมนุมของกปปสเนี่ยได้ย้ายเข้าไปอยู่ตรงสวนลุมนะคะ เพราะฉะนั้นในส่วนที่เกิดขึ้นที่ราชประสงค์เนี่ยก็มีการ move ออกไปนะคะ ตรงนั้นก็ค่อนข้างจะจะ benefit กับตัวตัว Central World อยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก็มองว่าสถานความตึงเครียดที่ที่ทาง Central World ได้รับจากสถานการณ์ทางการเมืองเนี่ยก็ผ่อนลงไปค่อนข้างเยอะทีเดียวนะคะ traffic ก็กลับมาดีขึ้นนะคะ ตรงนั้นก็ทำให้ส่วนลดค่าเช่าแก่ผู้เช่าเนี่ยของ ซี พี เอ็น เนี่ยก็น่าจะเริ่มลดน้อยลงนะคะ แล้วก็ยังมี Catalyst ในระยะสั้นนะคะ เรื่องของการระดมทุนของกองทุนตัว ซี พี เอ็น อาร์ เอฟ นะคะ ซึ่งก็จะมีการประกาศราคาเสนอขายสุดท้ายนะคะ ใน ในวันอังคารที่ แปด เมษายนนะคะ ปี ห้าเจ็ด เพราะฉะนั้นก็มองว่าน่าจะการระดมทุนน่าจะผ่านไปได้ค่อนข้างที่จะราบรื่นนะคะ ซึ่งผลได้กับตัว ซี พี เอ็น เนี่ยก็คงจะได้จากเรื่องของการขายโครงการตัว เชียงใหม่นะคะเข้าสู่กองทุนนะคะก็จะมีการบันทึกกำไรเข้ามาจากการขายนะคะในไตรมาสที่สองนะคะก็จะส่งผลให้กำไรในไตรมาสที่สองเนี่ยน่าจะปรับตัวสูงขึ้นนะคะตัว ซี พี เอ็ม เนี่ยก็เป็นบริษัทที่มีพื้นฐานค่อนข้างดีนะคะมีความสามารถในการนำเงินจากการขายกองทุนเนี่ยไปลงทุนขยายสาขานะคะแล้วก็พัฒนาโครงการที่มีอยู่ให้สร้างผลตอบแทนที่ดีขึ้นได้นะคะราคาพื้นฐานเนี่ยเรามองที่ห้าสิบเอ็ดบาทนะคะกรอบเทรดในระยะสั้นเนี่ยเราให้รับที่ สี่สิบสี่บาทเจ็ดสิบห้า นะคะรอไปขายต้านแถวแถว สี่สิบแปดบาทห้าสิบ แล้วก็แตะขาดทุนที่ สี่สิบสี่ บาทนะคะตัวที่สองที่เราแนะนำเข้ามานะคะคือตัว Major Cineplex นะคะแน่นอนที่สุดสำหรับ Major นะคะในกลุ่มโรงภาพยนตร์เนี่ยก็ต้องถือว่าเอ่อเป็นหุ้นที่ค่อนข้างโดดเด่นในช่วงที่มีวันหยุดยาวต่อเนื่องในช่วงที่มีการปิดภาคเรียนนะคะเอ่อโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเทศกาลวันหยุดต่อเนื่องอย่างจักรีหรือว่าเทศกาลสงกรานต์นะคะแล้วก็ตัวเมเจอร์เองจะมีคิวเรื่องของภาพยนตร์ขนาดใหญ่นะคะเป็นฟอร์มใหญ่จากต่างประเทศเนี่ยเข้ามาค่อนข้างต่อเนื่องเลยนะคะในไตรมาสนี้นะคะในส่วนของเอ่อล่าสุดใกล้ๆนี้ที่จะเข้ามาก็คือตัว Captain America นะคะ The Winter Soldier นะคะแล้วก็เอ่อจะมีเรื่องของทาซานด้วยนะคะก็จะค่อนข้างจะมีต่อเนื่องนะคะถ้ามองในเรื่องของงบโฆษณาเองเอ่อในกลุ่มโฆษณาทั้งหมดเนี่ยจะพบว่ากลุ่มโรงภาพยนตร์เนี่ยจะมีงบโฆษณาเติบโตได้ค่อนข้างโดดเด่นที่สุดนะคะเมื่อเทียบกับกลุ่มสื่ออื่นๆนะคะโดยในสองเดือนแรกของปีนี้เนี่ยงบโฆษณาในกลุ่มของโรงภาพยนตร์เนี่ยเติบโต ที่ ห้าสิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะเมื่อเทียบกับงบโฆษณาโดยรวมทั้งหมดนะคะของของทุกภาคส่วนเนี่ยติดลบไป ห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะก็มองว่าการที่มีภาพยนตร์ขนาดใหญ่เข้าฉายนะคะแล้วก็งบโฆษณายังคงเพิ่มขึ้นเนี่ย benefit ที่เมเจอร์จะได้รับเนี่ยยังคงมีต่อเนื่องนะคะและน่าจะได้มากที่สุดเพราะว่าตัวเมเจอร์เนี่ยมีส่วนแบ่งการตลาดธุรกิจโรงภาพยนตร์มากที่สุดนะคะอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็เป็นธุรกิจที่มี margin ดีที่สุดของหน่วยธุรกิจด้วยนะคะในไตรมาสสองของปีห้าเจ็ดเนี่ยจะมีภาพยนตร์ใหญ่จากต่างประเทศทยอยเข้าฉายอย่างต่อเนื่องนะคะอย่างที่บอกไปในช่วงต้นนะคะซึ่งก็จะส่งผลดีต่อโรงภาพยนตร์แล้วก็สื่อโฆษณานะคะนอกจากนี้เมเจอร์เองก็ยังมีการขยายสาขาอย่างต่อเนื่องนะคะอย่างปีห้าหกเนี่ยอยู่ที่หกสิบหกโรงนะคะในไตรมาสที่หนึ่งปีห้าเจ็ดเนี่ยเปิดเพิ่มไปแล้วเก้านะคะเก้าโรงนะคะในไตรมาสที่สองเนี่ยก็จะเปิดเพิ่มอีกสิบหกเอ่ออีกสิบแปดโรงนะคะเพราะฉะนั้นก็จะได้ benefit จากเรื่องของสาขาที่เพิ่มขึ้นนะคะนอกจากนี้ในแง่ของต้นทุนเองเนี่ยเขามีการปรับเปลี่ยนให้เป็นตัว Digital Projection เอ่อ Projector นะคะแล้วก็ e-ticketing นะซึ่งก็จะทำให้มีผลดีต่อเรื่องของต้นทุนที่ปรับตัวลดลงด้วยนะคะในราคาพื้นฐานเนี่ยมองที่ ยี่สิบบาทห้าสิบ นะคะแนวรับเนี่ย สำหรับกรอบเทรดระยะสั้นเนี่ยให้ที่ สิบแปดบาทหกสิบ นะคะ แล้วก็แนวต้านอยู่ที่ ยี่สิบ บาท ตัดขาดทุนที่ สิบแปดบาทสามสิบ นะคะ ตัวสุดท้ายที่เรานำเสนอเข้ามาคือซิงเกอร์ประเทศไทยนะคะสำหรับตัวซิงเกอร์เนี่ยเรามองว่าน่าจะผ่านจุดต่ำสุดของกำไรไปแล้วนะคะในช่วงไตรมาสสี่ปีห้าหกนะคะถึงแม้ว่ายังอาจจะไม่ได้คาดหวังว่าจะเห็นการฟื้นตัวแบบ V shape เลยทันทีเนี่ยแต่เราก็มองว่าน่าจะอยู่ในระดับที่ค่อนข้างจะทรงตัวเพราะผ่านจุดต่ำสุดไปแล้วแล้วก็จะค่อยๆดีขึ้นนะคะเเรื่องของการบริโภคเนี่ยอาจจะมีผลกระทบอยู่บ้างนะคะแต่ก็ยังมองว่าไม่ไม่ได้มากนักนะคะสำหรับในปีห้าเจ็ดเนี่ยเรายังประเมินรายได้เติบโตอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็ในส่วนของกำไรน่าจะเติบโตได้ราว ยี่สิบจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะอัตราการเติบโตเนี่ยเอ่ออาจจะมีการชะลอตัวลงบ้างแต่ก็ยังอยู่ในทิศทางเชิงบวกอยู่นะคะส่วนตัวสินค้าหลักเนี่ยในช่วงนี้เรามองว่าน่าจะ benefit จากเรื่องของ อากาศที่มีอุณหภูมิที่ร้อนแรงขึ้นนะคะความร้อนที่มากขึ้นเนี่ยเรามองว่ายอดขายในเรื่องของเครื่องปรับอากาศหรือว่าตู้แช่เนี่ยก็น่าจะได้รับผลบวกนะคะจากตัวสภาพอากาศอยู่แล้วนะคะแล้วนอกจากนี้ตัวสินค้าอื่นที่เขาเน้นกันอยู่นะคะสินค้าเชิงพาณิชย์ที่ต้องใช้ในชีวิตประจำวันอย่างเช่นพวกตู้เติมน้ำมันหยอดเหรียญตู้เติมเงินมือถือเนี่ยก็น่าจะทำให้ยอดขายเนี่ยยังคงขยายตัวได้ดีต่อเนื่องถึงแม้ว่าสภาพโดยรวมแล้วเนี่ยการบริโภคอาจจะยังดูซบเซาอยู่ก็ตามนะคะราคาพื้นฐานเนี่ยเรามองที่ ยี่สิบสี่บาทสามสิบ นะคะกรอบเทรดระยะสั้นให้แนวรับที่ สิบหกบาทแปดสิบ แนวต้านที่ สิบแปดบาทยี่สิบ แล้วก็ตัดขาดทุนที่ สิบหกบาทห้าสิบ นะคะนั่นก็คือหุ้นสามตัวที่เราคัดมาในธีมเด่นเกี่ยวกับเรื่อง Summer Holiday นะคะแล้วก็ในส่วนของวันหยุดปิดภาคเรียนนะคะนักลงทุนที่เข้ามาเทรดหุ้นในช่วงนี้เนี่ยต้องใช้ความระมัดระวังค่อนข้างมากนะคะเรายังเน้นกลยุทธ์แบบขึ้นขายลงซื้อนะคะขึ้นไปทยอยขายทำกำไรออกไปก่อนเลยนะคะอย่าเพิ่งเข้าไปวิ่งไล่ราคาเวลาตลาดปรับเพิ่มขึ้นนะคะในทางตรงข้ามควรที่จะรอจังหวะในการรับหุ้นในช่วงการอ่อนตัวมากกว่านะคะจนกว่าจะพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าวันนี้สวัสดีค่ะ